อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นายสาทิตย์ วงศ์หนองเตยประกาศลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนล่าสุดค่ะหลังจากที่ทำงานอยู่กับพรรคมานาน ยี่สิบแปด ปีค่ะ นายสาทิตย์ วงศ์หนองเตยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงการลาออกจากเกณฑ์จากการเป็นสมาชิกพรรคว่าคิดหนักมาสองวันแม้ยังยึดมั่นในอุดมการณ์แต่ในวันที่จิตวิญญาณประชาธิปัตย์มิอาจเปล่งประกายหลังหารือทีมงานที่สู้ร่วมกันมากว่า ยี่สิบแปด ปีจึงตัดสินใจลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ทั้งนี้นายสาทิตย์ วงศ์หนองเตยเป็นสมาชิกพรรคคนล่าสุดที่ประกาศลาออกหลังประชาธิปัตย์มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมโดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคและมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด อย่างไรก็ดีก่อนผลการเลือกตั้งจะออกมาในชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอชื่อนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงแข่งขันทว่านายพิสิทธิ์ขอปิดห้องคุยกับนายเฉลิมชัยเป็นเวลา สิบ นาทีจากนั้นนายพิสิทธิ์ก็ออกมาถอนตัวจากการลงชิงหัวหน้าพรรคและลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ขณะที่มาดามเดียวนางสาวธัญญาบุญนาคที่ประชุมไม่โหวตให้ลงสมัครเนื่องจากเป็นสมาชิกพรรคได้ไม่ถึง ห้า ปีและไม่ได้เป็นสสจนในที่สุดนายเฉลิมชัยก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคในที่สุดค่ะหลังจากนี้นางสาวธัญญาก็ระบุว่าจะขอพิจารณาแล้วก็ขอทบทวนตัวเอง